นั่นป่าไม้
ป่าไม้ป่าไม้
เนี่ย
ป่าไม้ว่าต้อง
ยิงเลย
จะอยู่ต้นเขาไปเพราะมีเยอะเป๊กเลย
กินการตัวยิงกันด้วย
ของค่อย
โอ้ไอเอียน
ของการปองบังนักลง ของวัดแต่ต้นเลย เรื่องดีๆนี่แกเป๊ะเป๊ะแมวเลยนะเป๊ะนะ
นี่เป็นได้แล้วนะ
อันนี้ทำเข้าได้
เป็นหน้าผ้าหน้าผ้านะ